สดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมาแสดงรอบกองไฟในเรื่อง แฟน แฟน
แฟนใครอ่ะ แฟนใคร
แฟนฉันแฟนฉันไง
แฟนเอาแฟนฉันเหรอ น้อยนา นี่ น้อยนาบอกว่าแฟนใคร รอดูใช่ไหม
รอดูค่ะ
เป็นอะไร เป็น secret
Secret
secret โอเค เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าแฟนของน้อง น้องอะไรอ่ะ น้อยนาจะเป็นใครนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงด้วยครับ เรื่องราวเกี่ยวกับความรักในวัยเด็ก ความทรงจำดีๆ ที่มีตั้งแต่ยังเด็กๆ เจี๊ยบกับน้อยหน่าเป็นเพื่อนสนิทกัน เพราะในละแวกนั้น ไม่ค่อยจะมีเด็กวัยเดียวกันกับทั้งสองคนเท่าไหร่ จึงทำให้คู่นี้สนิทสนมกันเป็นอย่างมาก แต่การละเล่นระหว่างเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป โดยความที่เจี๊ยบแอบชอบน้อยหน่าจึงเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขา และนี่ก็คือเจี๊ยบ เจี๊ยบโบกมือหน่อย เจี๊ยบคือใคร ต่อไปน้อยนา น้อยนา และพร้อมเพื่อนของเขา
อย่าไปเข้าใกล้น้อยหนานะน้อยหนาเป็นเหา
พวกเขาเนี่ยกำลังชวนกันไปเล่นยาง หลังเลิกเรียนเหมือนเช่นเคย แต่บังเอิญ ไปเจอกลุ่มของแจ็ค
<laughs> ใช่เลย เอออย่าหันหลังให้ท่านประธานนั่นแหละถูกต้อง
เฮ้ย ไอ้แจ๊บเล่นกับผู้หญิง ไอ้แจ๊บเป็นตุ๊ดแน่เลยว่ะ ไอ้ตุ๊ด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 
อย่ามาแกล้งเจี๊ยบนะไอ้อ้วน
หัวดำ เออ กูไม่ได้เป็นตุ๊ด ฝากไว้ก่อนเถอะพวกมึงอ่ะ
หลังจากนั้นเจี๊ยบก็ไปเล่นยางกับน้อยหน่า ในขณะนั้นก็เห็นแก๊งอ้วนเช่นเดิม และเพื่อนของอ้วนก็มาหาเจี๊ยบด้วยความอยากมีเรื่อง
ไปดิ เออ ไอ้เป็นไง
ไอ้ ไอ้
เอา
เออเออเออ
เอา
เออเฮ้ยระวังระวังโต๊ะท่านประธานเอารองเท้า
มีตอนสดกัน
อ้วน อ้วนเราอยากเข้าแก๊งนายอ่ะ นายต้องทำไงอ่ะ
ถ้านายอยากเข้าแก๊งเราอ่ะ นายต้องไปตัดยางน้อยหนาให้เราเห็นดิ
ก็ได้
เจี๊ยบก็ไปหาน้อยหน่า และน้อยหน่าก็ชวนเจี๊ยบมาเล่นยาง
เอ้าเจี๊ยบมาเล่นยางด้วยกันอีก เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะ
โห โห
เออ
ตายยังเนี่ย
ผลักเขาตั้งหลายทีเขาผลักทีเดียวกิ้งเลย
หลายวันผ่านไป
เจี๊ยบก็ไปหาน้อยหน่าที่บ้าน แต่ไม่เจอใครที่บ้านเลย เจี๊ยบสงสัยมากว่าทำไมไม่มีใครอยู่บ้าน เจี๊ยบก็เลยไปถามเพื่อนๆของน้อยหน่า
เธอรู้ไหมว่าน้อยหน่าไปไหน
อ้าวไม่รู้เหรอ น้อยน่า ย้ายบ้านไปแล้ว
โอ้โอ้
เจี๊ยบพอรู้อย่างนั้นก็ไปหาอ้วนให้ช่วย
อ้วนเรายืมจักรยานยายหน่อยนะเว้ย
นายจะเอาไปทำอะไรวะ
เราจะไปหาน้อยหน่า ขอร้องนะขอร้อง ขอร้องแรก
ก็ได้ก็ได้ แต่อย่านานนะเว้ย
ได้เลย
ถ้าปั่นจักรยานนั่น มันเยี่ยมมากเลยจอห์น
สุดท้ายตามไม่ทัน 15 ปีผ่านไป
โอ้15แล้ว
15 ปีผ่านไป
โอ้ย ตกใจตาม
เจี๊ยบได้รับจดหมายฉบับหนึ่งมาส่งที่บ้าน เจี๊ยบสงสัยมากว่ามันคือจดหมายอะไรกันแน่
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
น้อยหน่าวันนี้จะแต่งงาน
เจี๊ยบคิดถึงน้อยหน่ามากและผิดหวังว่าน้อยหน่ากำลังจะแต่งงาน
อะไรนะ
ในวันแต่งงานของน้อยหน่า เจี๊ยบก็เห็นแฟนใหม่ของน้อยหน่า
นี่ชุดแต่งงานเหรอเนี่ย
โอ้โห
และเจี๊ยบก็ไม่มีคู่ และหนังก็จบลง
หนังเรื่องนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนังเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรเราบ้างครับเอิญเอิญ
อุ้ย
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้คติที่สำคัญที่สุดการบอกผู้ชมไกลๆว่าเพื่อนสนิทสิ่งที่มีได้จะแต่จะดีกว่ามากหากเพื่อนนั้นจะอยู่ในสถานะเดียวกันในสังคมนั่นเองลำดับต่อไป ก็จะมีการแสดงโชว์การเต้นอีกชุดจากห้อง2และห้อง10นะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ
ใครอยากเต้นเต้นได้เลยนะครับ
ด้านในถ้าไม่ลุกเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ
จำไว้ วันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าจะล่อเพื่อนเธอบ่ายน้องแพรวาและน้องแพทซี่
ท่านใดลุกขึ้นเต้นได้นะครับ อนุญาต โอ้โห พี่การ การอย่าอายยืนเลย ผมชอบช็อต feel อ่ะ คนเปิดเพลงเนี่ย หมดแล้วด้วย